คิดว่าอยากจัดฟันแบบใสเพราะว่าทำงานแล้วก็คืออยากให้มันดูสุภาพนิดนึงนะคะซึ่งราคามันดูพอจับต้องได้แลกกับเออผลลัพธ์ที่มันได้คล้ายๆกับแบบที่มันเกือบแสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชื่อนงนภาตึ้งจิตวิลาสค่ะชื่อเล่นชื่อแยมอายุยี่สิบสามค่ะตอนนี้ก็ทำงานเป็นพนักงานบริษัท ก็คืออันนี้ก็มาจัดฟันแบบใสเป็นแบบ Crystal Smile ค่ะวันนี้มาประมาณน่าจะเป็นรอบที่สี่ก็คือมาติดเครื่องมือก็คือเป็นคนมีปัญหาคือฟัน ฟันสองซี่หน้ายื่นเหมือนฟันเหยินแต่ว่ามันจะยื่นไม่เท่ากันด้วย ค่ะก็เลยเวลาถ่ายรูปอย่างเงี้ยแบบด้านตรงจะไม่เท่าไหร่แต่เวลาหันข้างแล้วมองมองจากด้านข้างเข้ามาคือจะเห็นเลยว่ามันออกมาเยอะก็เลยอยากแก้ปัญหาตรงนี้ให้มันเข้าไปหน่อย ตอนนั้นก็คือเหมือนยังยังเด็กกว่านี้อยู่ก็จัดแบบเหล็กก็ได้ก็โอเคไม่ซีเรียสแต่เหมือนกับว่ากว่าจะได้ลองได้ตัดสินใจจัดจริงๆคือมันก็โตแล้วอ่ะก็เลยคิดว่าเอาแบบใสดีกว่า แล้วทีนี้จัดฟันแบบใสก็คือแบบปกติเลยคือมันจะแพงแพงมากแบบบางทีเป็นแสนอย่างเงี้ยเป็นของที่เป็นแลบจากอเมริกาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่เหมือนกับว่าเราก็ ดูใน Facebook ดูไปเรื่อยๆแล้วทีนี้มาเจอร้านนี้ซึ่งราคามันดูพอจับต้องได้แลกกับผลลัพธ์ที่มันได้คล้ายๆกับแบบที่มันเกือบแสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจว่าเอออันนี้น่าสนใจก็เข้ามาดูละเอียดอีกทีนึงว่ามันราคาเท่าไหร่มีโปรโมชั่นอะไรไหมแล้วก็ มีเหมือนกับว่าคนมาใช้บริการเยอะไหมก็คิดว่าที่นี่น่าจะตอบโจทย์เพราะว่าราคาก็พอจับต้องได้เหมือน น้อยกว่าจัดฟันที่มันเป็นแสนเกือบครึ่งอะค่ะแล้วก็ได้แบบใสแบบตรงใจด้วยใช่ ก็เลยตัดสินใจทำที่นี่